เราสามารถเลือกกำหนดได้สองรูปแบบนะครับ ก็คือกำหนดเป็นองศานะครับ
อือหือ ค่ะ
หรือว่ากำหนดเป็นเรเดียนหรือว่าครึ่งวงกลมครับว่างอเท่าไหร่นะครับ diameter ตรงนี้เราสามารถกำหนดได้นะครับ
อา ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน เจ็ด วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับนะคะ ทาง support ของเรานะคะ พี่เอ็มค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้พี่เอ็มคะ เราจะมีเทคนิคดีๆอะไรที่จะมาฝากแฟนๆรายการของเรากันบ้างคะ
อ่าวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการออกแบบโลหะแผ่นนะครับ
อือหือ
เกี่ยวกับการเจาะรูเหมือนแผ่นตะแกรงพวกนี้ครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาออกแบบกันใน
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
SOLIDWORKS
โอเคค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะอดใจรอกันนิดนึงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
เฮ้ย ได้ยินว่าล้ำมานานแล้วเหรอวะ เอาแน่นอน จัดเลยปะล่ะ ก็เอาดิ ลุย
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะ อย่างที่วันนี้พี่เอ็มได้บอกไปค่ะ เราก็มีเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะมาฝากกันอย่างแน่นอน ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูที่ตัวโปรแกรมเลยนะครับ
ค่ะ
ก็นี่ครับเดี๋ยวผม new part ขึ้นมาเลย เราก็จะมาสอนกันว่าเอ้ยถ้าสมมุติเราจะเขียนพวกแผ่นโลหะแผ่นพวกนี้ครับอ่าเวลาเจาะรูเนี่ยเราจะใช้วิธีการไหนนะครับ
ค่ะอือหือ อ่าโอเคค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับ ก็สเก็ตเลยนะครับสเก็ตปกติเลยอ่าแล้วก็สเก็ตสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ให้เป็นแผ่นตะแกรงสี่เหลี่ยมที่มีขายทั่วไปเลยครับ ตามท้องตลาดอ่าแล้วก็กำหนดขนาดนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอกำหนดขนาด
ค่ะ อือหือ ค่ะ
อ่าขนาดก็คือประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เราจะเลือกใช้ในหมวดของตัว sheet metal นะครับอ่าสร้างนะครับอ่าแล้วก็กำหนดในส่วนของตัวเกรดนะครับ
ค่ะ
ความหนา
อือหือ
อ่านี่ผมเลือกเป็น steel แล้วกันนะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวมันก็จะมีตัวข้อมูลนะครับ ที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ว่าเกรดเราต้องใช้เกรดเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้ผมขอกำหนดเป็น
อืม
สิบเจ็ด แล้วกันนะครับตรงนี้อ่านะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมก็ได้ในส่วนของตัวแผ่นที่เป็นโลหะแผ่นมาแล้วนะครับอ่า
อืม
วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมขอกำหนดในส่วนของตัว material ก่อนแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็มาเลือกเป็นตัว
ค่ะ
steel แล้วกันนะครับเนี่ยผมเลือกเป็น alloy steel นะครับ ตัวนี้อ่ากำหนดวัสดุนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเลือกเจาะรูนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเลือกใช้เป็นคำสั่ง fill pattern นะครับ
อือหือ
ตรงนี้อ่าแล้วก็เขาจะให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเจาะที่ผิวไหน ผมเจาะที่ผิวนี้เลยนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็กำหนดระยะห่างนะครับของตัวชิ้นงานนะกำหนดเป็นเก้านะครับ อ่าแล้วก็รูปแบบการเจาะนะครับ ซึ่งโดยปกติครับถ้าเราจะเจาะรูอาจจะต้องใช้สเก็ตนะครับแล้วก็ extrude cut แล้วก็ pattern มาอันนี้เราจะไม่ใช้สเก็ตนะครับ
อะฮะ
มันจะมีคำสั่งตัว
อาค่ะ
create นะครับเป็นพวกรูวงกลมนะครับสี่เหลี่ยมพวกเนี้ย
ค่ะ อืม
อ่าอันนี้ผมจะเจาะเป็นหกเหลี่ยมละกันนะครับตรงนี้กำหนดเป็นหกเหลี่ยมนะครับอ่า
ค่ะ
ลักษณะก็คือประมาณนี้เลยนะครับอ่าเนี่ยครับ
อืม
อ่าแล้วก็เรากำหนดสามารถกำหนดเนี่ยครับมันจะมีสังเกตว่ามันจะเอียงขึ้นไปใช่ไหมครับอ่าเรากำหนดเป็นตอนนี้มันอยู่ที่หกสิบผมเอาแค่สามสิบพอนะครับตรงนี้อ่าเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปแบบนะครับขึ้นเอียงไปสามสิบองศานะครับ
ค่ะ อือฮึ อาค่ะ อือฮึ
อ่าแล้วก็สังเกตว่ามันจะมีระยะห่างของตะแกรงแต่ละรูนะครับอ่าเรามากำหนดได้นะครับตรงนี้
ค่ะ
อ่าผมกำหนดให้สัก สี่จุดห้านะครับตรงนี้อ่ามันก็จะ
อา
ระยะห่างตรงนี้มันจะแคบลง
ค่ะ
นะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็ลองกด fill เลยนะครับตรงนี้ อ่าเนี่ยครับเราได้แผ่นตะแกรงเจาะรูแล้ว
อา ค่ะ
ง่ายไหมครับ
ง่ายมากค่ะ
อ่านะครับเนี่ยเราได้แผ่นตะแกรงเจาะรูเราสามารถนะครับนำไปต่อยอดได้อีกนะครับ
อือฮึ
ตรงนี้สมมุติว่าผมต้องการเอาแผ่นตะแกรงตรงนี้ดัดให้มันโค้ง
ค่ะ อือฮึ อาค่ะ
นะครับ มันก็จะมีคำสั่งทำให้มันโค้งเหมือนกันนะครับคำสั่งก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
insert นะครับแล้วก็ feature นะครับคำสั่งตัวนั้นก็คือ flex นะครับตรงนี้
ค่ะ
นะครับ flex อ่าแล้วก็มาเลือกผิวนะครับ ว่าเราต้องการดัดโค้งเท่าไหร่นะครับอ่านี้ก็เลือกเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วกันนะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็จะงอโค้งตามนี้เลยนะครับอ่า
อา ค่ะ
เราสามารถเลือกกำหนดได้สองรูปแบบนะครับ ก็คือกำหนดเป็น
อือฮึ
องศานะครับ
ค่ะ
หรือว่ากำหนดเป็น เรเดียนหรือว่า ครึ่งวงกลมครับว่างอเท่าไหร่นะครับ diameter ตรงนี้เราสามารถกำหนดได้นะครับ
อา ค่ะ อืม
แล้วก็รูปแบบของตัว flex ครับ มันมีหลายรูปแบบ
ค่ะ
อันนี้เป็นโค้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งจะเป็น twist
อา
เหมือนบิดเป็นเกลียวอะครับอ่าแล้วก็จะมีหลายรูปแบบตรงนี้
ค่ะ
เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ตรงนี้
อืม
อ่า อันนี้เราก็กำหนดเป็น bending แล้วกันนะครับตัวนี้ที่เราจะเลือกใช้
ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวเราประมวลผลนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของรูเจาะตัวนี้โปรแกรมมันก็จะคำนวณนานนิดนึงนะครับตรงนี้
ได้เลยค่ะ อือฮึ โอเคค่ะ
อ่าเนี่ยครับเราก็จะได้แผ่นรูเจาะตรงนี้ครับ
อือฮึ
อ่าเราสามารถนำไปดีไซน์ต่อเพื่อเป็น cover อะไรเจาะรูเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ยึดได้นะครับ
อืม
ตรงนี้ประมาณนี้เลย
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ารวดเร็วมากๆ เหมือนทำไม่กี่ขั้นตอนเลยนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถได้งานที่แบบโอ้โฮ
ใช่ครับ อืม
ดีมากๆเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆค่ะ ที่วันนี้พี่เอ็มได้นำมาฝากกันนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้กับงานหลากหลายด้านอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงถ้าเกิดทุกท่านนะคะ มีคำถามใดๆค่ะ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหยิบยกคำถามเหล่านั้นนะคะ มาทำเป็นคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆท่านนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง AppliCAD ของเรานะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ